มาวันนี้จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปประเทศลาว จุดเริ่มต้นของเราก็คือกรุงเทพนี่แหละ เราขับไปหนองคาย เพราะว่าเราจะข้ามไปลาวที่หนองคาย รอบนี้มากัน 3 คันมี ADV 160 แล้วก็ Forza 300 ยังไม่ทันถึงไหนคอนเทนต์ก็พุ่งเข้าหาอย่างเร็ว
คอนเทนต์แต่เช้า ฝาแตก <laughs> เหลือแต่ซากกูอยู่ไม่
ก็คือกระเป๋าข้างเนี่ยมันไปโดนท่อนะ แล้วเผอิญว่ามันมีแก๊สกระป๋องอยู่ข้างในนั้นด้วย มันก็เลยระเบิดกระจุยหมดเลย ตัดภาพมาที่อีกวันก็คือนอนหนองคาย1คืน วันนี้ก็คือจะออกกันแต่เช้า ก็เตรียมแพ็คของอุปกรณ์กันให้เรียบร้อย แล้วก็มุ่งหน้าไปด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวเลย จากโรงแรมขับไปด่านก็ไม่ไกลมากเนี่ย เห็นปะมีป้ายเวียงจันทร์ด้วย อันดับแรกเลยก็ต้องหาคนที่ทำเอกสารให้ก่อน เพราะว่าอันนี้เราจ้างเขาทำเอกสารให้
อันนี้พี่ปราโมทด้วยครับ
ใช่
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนไหมล่ะ
เติมต้องเติมที่นี่ก่อนเลยดีกว่าใช่ไหมพี่
หรือว่าอยากไปลองน้ำมันวินเทจอยู่นู่น
ไปเติมนี่ก่อนเลยก็ได้อย่างนั้น
ใช่
อันนี้เราก็จะไปเติมน้ำมันกันก่อนเพราะว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเติมน้ำมันไปก่อนก็ดีหรือจะไปลองน้ำมันวินเทจที่นู่นพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาไปยื่นเอกสารรอ
ก็คือจังหวะนี้เรามาเติมน้ำมันกันก่อนเพราะว่าพี่เขาว่าเติมไปก่อนก็ดีกว่า พอเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็กลับมาที่ด่าน ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรมากเลย เพราะว่าพี่เขาจัดการให้หมดทุกอย่างเลยคือง่ายมาก
คลุมเครือ
ครับคนเดียว
ที่เป็นตู้ตรวจคนเข้าเมือง
เสร็จแล้วก็คือโคตรเร็วใช้เวลาไม่ถึง10นาที อันนี้ก็คือข้ามมาแล้วข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวมาแล้วก็คืออยู่ระหว่างประเทศไทยกับลาว แล้วเดี๋ยวจะมีพี่จากฝั่งลาวมาคอยรับเราด้วย แล้วก็มายื่นเอกสารฝั่งนี้ให้เรา พอจัดการเรื่องเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาหาที่แลกตังค์เลยครับ อันนี้เราก็แลกมาเรียบร้อยครับผมถือเงินล้าน แล้วก็ติดสติกเกอร์พรบลาวพร้อมออกเดินทาง
ไปออกเดินทาง เดี๋ยวไปหาต่อบลูทูธก่อนนี่คือขับฝั่งขวาแล้วนะ
ต่อจากนี้ไปเราก็จะต้องกลายเป็นขับเลนขวาเรียบร้อยเพราะว่าประเทศลาวเขาขับเลนขวากัน ขับออกมาได้นิดนึงก็มาเจอร้านข้าวก็เลยแวะกินข้าวเลยจะได้จัดการเรื่องต่อบลูทูธกันด้วย เราก็จัดเฝอไปก่อนเลย1ชาม แล้วจุดหมายของเราในวันนี้ก็คือเมืองเฟืองนะเนี่ยจากเวียงจันทร์ไปเมืองเฟืองก็ไม่ไกลมากประมาณ120โล แต่ว่าใน map มันขึ้น2ชั่วโมงครึ่งก็เอาเรื่องอยู่เนี่ยแล้วก็เส้นทางเนี่ยไม่ว่าจะปรับ map เป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถมันก็จะพาขึ้นทางด่วนต้องดูดีๆ ที่ชี้เนี่ยก็คือทางขึ้นทางด่วนก็คือไปไม่ได้ก็เราก็จะย้อนกลับไปทางธรรมดา
ซ้ายเป็นต้องขวา
พอขับมาสักพักออกมานอกตัวเมืองเวียงจันทร์ก็จะเริ่มแบบว่าเป็นแบบต่างจังหวัดแล้วเนี่ยก็มีปตท.ด้วยนะผ่านปตท.มาอันหนึ่งถนนก็แบบว่าเริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อก็คือถนนมันก็ยังโอเคอยู่แต่ว่ามันจะมีหลุมแบบลึกๆตลอดทางเลยต้องลองสังเกตดีๆก็คือถ้าตกลงไปนี่ก็คือเอาเรื่องพอเราขับออกจากเมืองมาไกลขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมความแยกของถนนมันก็จะมากขึ้นด้วย
หลุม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  หลุมหลุมไอ้หลุมโอ้ โอ้โหไอ้พระติด โอ้โห โว้โว้ โว้ โอ้โหถนนที่เต็มเต็ม ถนนที่เต็มเต็ม
ก็คือมีหมดทุกประเภทของหลุมหลุมเล็กหลุมน้อยหลุมใหญ่บางทีก็เป็นหลุมยาวซ้ายขวาถนนขาดเลยก็มี
นี่ถ้า CRF มาผมไปทางนี้แล้วเนี่ย ผมไปนี่แล้ว
พอขับมาแป๊บหนึ่งก็มาเจอด่านลาวนะเขาก็ไม่เรียกตรวจอะไรนะพอเขาเห็นว่าเป็นรถมาจากประเทศไทยเขาก็ให้ไปต่อได้เลย
ไม่รู้เขาเรียกว่า ออกไปได้เลยขอบคุณครับ
พอขับอีกแป๊บหนึ่ง Google Map แม่งพาไปผิดทางอีก
ใช่เหรอพี่ <laughs> ก็ต้องใช่แล้วแหละ ใช่ก็ได้โอ้โหแล้วดูดิ นอน ผมว่าไม่ใช่นะพี่
สรุปก็คือไม่ใช่มันคือทางป่าอะไรก็ไม่รู้ไม่สามารถไปต่อได้ก็ต้องวนกลับไปทางเดิมแล้วก็ไปดูแมพหาเส้นทางไปกันเองใหม่พอขับเข้ามาใกล้ๆถึงเมืองเฟืองซ้ายขวาก็จะเริ่มว่าเป็นป่าเป็นภูเขาแล้วเนี่ยก็เจอป้ายและยินดีต้อนรับสู่เมืองเฟืองแล้วก็มาเจอวัวออกทริป
หลบวัวครับหลบวัวครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ ขอบคุณครับ
พอมาถึงตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดไฮไลท์ของเมืองเฟืองแล้วนะก็คือจะมีภูเขาแบบ 2-3 ลูกใหญ่ๆที่ตั้งอยู่แล้วก็จะเป็นแบบว่าทุ่งโล่งๆสวยงามบวกกับวันนี้อากาศดีฟ้าสวยด้วยแล้วก็นี่คือเส้นทางที่เรากำลังเข้าที่พักกันที่จองเอาไว้พอมาถึงฝนก็ตกเลยเพิ่งบอกอากาศดีไป
ได้เจอสองรอบแล้ว
แล้วฝนตกเนี่ยฝนตกพอดีนะ
แล้วนี่ก็คือที่พักของเราก็คือวิวสวยจัดเป็นแม่น้ำแล้วก็เป็นภูเขาแบบนี้เลยแล้วเขาก็จะมีเรือขับมาขายของนะอย่างเรือนี้ก็ไปขายพวกแบบส้มตำไก่ย่างไข่ปิ้งอะไรเงี้ยทีมงานก็คือนั่งชมบรรยากาศจิบเบียร์แล้วก็สั่งตำหลวงพระบางมากินแล้วก็มีไข่ปิ้งไข่ทรงเครื่องพอตอนเย็นก็ซัดหมูกระทะกันเลยครับผม
หมูทะหมากระทุ หมากระทุ หมูกระทุหมูกระโจ๊ะ
แล้วระหว่างวันเขาก็มีเรือมาขายของเรื่อยๆนี่ก็เป็นขายพวกขนมพอตกตอนกลางคืนก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนก็จะออกมานั่งกินอะไรกันหน้าบ้านแล้วก็มีทั้งคนลาวคนไทยก็คือรู้จักกันหมดเดี๋ยวเดินมาคุยกันเดี๋ยวเดินเอาข้าวมาให้คือทุกคนมีสัมพันธ์สมัยตรีที่ดีมากตัดมาที่อีกวันก็คือตอนเช้าตื่นมาพร้อมเดินทางต่อเป้าหมายต่อไปก็คือวังเวียงหลังจากนี้ของจริงและทางที่ผ่านมาเนี่ยคือมันกะโหลกกระจอกมากทางหลังจากนี้คือของจริง
คักดูหลังแม่งเฮีย
แล้วลุยไง
อืม